สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาเที่ยวย่านร้านเด็ดแก้เคล็ดขอพรกับรายการเที่ยวเด็ดดวงครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต รับพลังบวกดีๆ และตอนนี้ผู้นำทางตามดวงชะตาก็พร้อมพาทุกคนออกเดินทางแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมคฑาชินบัญชรจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาได้บุญได้บินได้กินได้ฟินได้เที่ยวราชบุรีครับ อาหารอร่อยอร่อยไปเที่ยวชุมชนกระจายพลังบวกดีๆกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามรอยศรัทธากับผมคฑาชินบัญชรครับ มาเพิ่มพลังให้ชีวิตด้วยกัน วันนี้ผมชวนพี่ตุ้ย AF มาด้วยครับสวัสดีครับได้ข่าวว่าเป็นชาวราชลี
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับแม่ครับคุณแม่
อ๋อแม่ราชลี
อำเภอจอมบึง
อ๋ออยู่จอมบึงอยู่ออกไปหน่อย
เคยมาตั้งแต่เด็กๆแต่ต้องบอกอาจารย์ตามตรงว่าไม่เคยมาศาลหลักเมืองจังหวัดราชบุรีเลย
ต้องมาเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ฮะ อืม
แล้วก็เวลาผมขอพรขอให้ได้งานที่ลาดลี
ฮะ
ก็จะมาขอที่หลักเมือง โดยเฉพาะใครที่เกิดราศีเมษ
ผม
ราศีเมษไหม
ถูกต้องครับ
เข้ากันกับดวงของประเทศไทยดวงเมืองไทยนี่อยู่ราศีเมษเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
การไปไหว้เสาหลักเมืองทั่วทุกจังหวัด ถือว่าดี มีความหนักแน่นมั่นคงเป็นหลักใจเป็นหลักชัยให้ชีวิต อิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพลักเมืองเทวาขมามิหัง ไหว้ทิศทั้งสี่ฟ้าปกป้อง ดินคุ้มครอง ทวยเทพอำนวยพร ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเมืองราชบุรีเป็นที่นับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักมีประชาชนไปบูชากราบไหว้อยู่เสมอไม่เคยขาดเลยครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งชาวจังหวัดราชบุรีเคารพบูชากราบไหว้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษหลักเมืองราชบุรีเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั้นตั้งขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่2ครับ
อาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์พาผมมาอยู่ที่ไหนครับผม
อ้าวมารับพลังบวกดีๆ
มาลาดลีไม่เจอโอ่งก็มาไม่ถึงนะสิ
ถูกต้องต้องมาที่นี่เลย
ครับผมนะฮะ
โรงโอ่งมังกรเท่าหงไทย ก่อนอื่นเลยเมื่อมาที่ราชบุรีแล้วต้องขอพูดถึงโอ่งมังกรครับสัญลักษณ์คู่เมืองราชบุรีเวลาผ่านไปยุคสมัยนิยมก็เปลี่ยนตามจากโรงโอ่งมังกรเก็บน้ำปรับตัวเป็นโรงงานเซรามิกแนวอาร์ตที่มีชื่ออันดับต้นๆของเมืองไทยครับ
โอ้อาจารย์มันเป็นศิลปะ
มันดูมีคุณค่า
มันแน่นอนจริงๆหลากสีโอ้โห
<laughs> เป็นไงตุ้ยสามารถพาแฟน
ฮะ ครับ
พาลูกมาด้วยเพราะว่ามาระบายสี ปั้นดิน
ครับ
ทำภาชนะ นี่
มีกิจกรรมให้ทำ
ก็นี่คือโรงเวิร์กช็อปของเขา
เอ๊ะนี่แค่หน้าทางเข้ายังบ่งบอกแล้วนะว่านี่เป็นอะไรที่ art มาก
art มากศิลป์มากนะนี่เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในอีก
ฮะ
เที่ยวเด็ดดวง
เที่ยวเด็ด
เห็นว่าตอนนี้มีกิจกรรมด้วย
ค่ะ
ครับเป็นกิจกรรมอะไรครับณติ๋มครับ
เมื่อเดือนพฤศจิอะค่ะท่านสมเด็จพระเทพเสด็จมาที่นี่ ก็เลยจัดนิทรรศการอันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทอดพระเนตรว่าเราทำงานยังไงตอนที่งานพระเมรุของรัชกาลที่
อืม
9 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ขอชมหน่อยได้ไหมฮะดี
ได้เลยค่ะได้
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเลยอย่างนั้นขออนุญาตณติ๋มนะครับขอบคุณณติ๋มครับ
เลยอาจารย์ ไปครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าอย่างช่วงที่เริ่มทำกระถางเนี่ยฮะก็มีความคิดว่าเราไม่อยากจะใช้ดอกไม้ที่เหมือนกับของ
ครับ
จีนกับญี่ปุ่นซะทีเดียวหรือบอกดอกโบตันดอกเบญจมาศหรืออะไรเงี้ยก็เลยมีความคิดว่าถ้าสมมติเราใช้ดอกดาวเรืองจะเป็นไปได้ไหมเพราะดาวเรืองเนี่ยก็มีความหมายที่แทนถึงความรักที่ยั่งยืนด้วยความรู้สึกที่พสกนิกรมีให้กับพระองค์ท่านทุกสิ่งทุกอย่างเราพยายามแฝงความหมายเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยอย่างเช่นดอกดาวเรืองเนี่ยก็จะมี90กลีบนะฮะ90กลีบแล้วก็จำนวนของดอกไม้ดอกดาวเรืองหรือว่าจำนวนของลายสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะ ส่งให้ไปนึกถึงพระองค์ท่านทั้งหมดอย่างเช่นตัวเลขของดอกไม้รวบบวกแล้วก็จะรวมเป็นเลข9การลายคลื่นที่ผมทำในครั้งนี้ผมนึกถึงเรื่องของพระมหาชนก
โอ
พระมหาชนกคือที่ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยลายคลื่นจะอยู่ในฐานล่างของกระถางเกือบทั้งหมด
้ ครับ
นะเพราะว่าผมแทนความหมายว่า เพราะความเพียรความพยายามเนี่ยเป็นจุดเริ่มของความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงเพราะฉะนั้นจริงๆเป็นเรื่องของที่พระองค์ได้สอนเรามา
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจได้ทำอะไรเพื่อพระองค์ท่าน
อือฮึ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ทาง เท่าหงไทยทั้งโรงงานด้วยผู้บริหารด้วยศิลปินที่วาดลวดลายด้วยได้มีโอกาสได้รับใช้ ทุกอย่างมีความหมาย
เป็นบุญตาของตุ้ยมากที่ได้มาเห็นนะโอ้โหแน่นอนสวยงามมากครับ
สวยงามมาก มาราชบุรี
ครับ
ถ้าไม่มาวัดขนอน
ฮะ
นอนไม่หลับตุ้ย
ถือว่าไม่ถึงอีกเช่นกัน
ถึงไม่ถึงเลย
และตอนนี้เราอยู่กับพระอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดขนอนแห่งนี้ด้วย
ครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพร
ครับผม
อาตมาพระครูพิทักษ์ศิลปาคม เป็นเจ้าวาดวัดขนอนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้ดูแล
ครับ
แล้วก็อนุรักษ์หนังใหญ่วัดขนอน
ครับ
ซึ่งหนังใหญ่เนี่ยเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูง เรามีมาประมาณ500กว่าปี
ครับ
ในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะตั้งแต่ในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา ครับในปัจจุบันนี้ประมาณ500ปีหนังใหญ่เนี่ยเป็นมหรสพที่รวบรวมศิลปะด้วยกันอยู่5แขนง ก็คือหัตถศิลป์ นะครับการแกะสลักตัวหนัง นาฏศิลป์การเชิดหนัง
ครับ
คีตศิลป์การดนตรีใช้ประกอบในการแสดงวาทศิลป์คำพากย์คำเจรจา
ครับ
แล้วก็วรรณศิลป์ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาแสดงใช้เรื่องรามเกียรติ์เป็นเรื่องของการแสดงนะครับ เป็นเรื่องของการอนุรักษ์
ครับ
แล้วเพราะหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยสร้างมาในสมัยรัชกาลที่
ครับ
5ครับโดยท่านพระครูศรัทธาสุนทร
ครับ
หรือว่าหลวงปู่กล่อม
ครับ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดขนอนเนี่ยเป็นผู้สร้างไว้
ครับ
พร้อมด้วยรวบรวมช่างชาวบ้าน
ผมชักอยากจะเห็นหนังใหญ่ตัวเป็นๆแล้วเพราะข้างในเยอะแยะมากมายจำลองให้ดูก่อน
จำลองหนังให้ดู
นี่ไง
โอ้นี่คือแบบเต็มวงเลย
ให้เห็นรูปแบบในเรื่องของหนังให้เห็นว่าหนังใหญ่เนี่ยเขาเล่นกันอย่างไรนะครับ
เขาเชิดหน้าจอ
เชิดหน้าจอ
ถ้าเป็นหนังตะลุงไปเชิดข้างหลัง
ข้างหลัง
พิพิธภัณฑ์หลังนี้เป็นการสร้างอันสืบเนื่องจากโครงการพระดำริ
ครับ
ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในการอนุรักษ์หนังใหญ่วัดขนอน
ครับ
ซึ่งมีมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเป็นฝ่ายสนองโครงการพระดำริ หนังชุดเก่าที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยท่านพระครูสถาสุนทรเนี่ย สมเด็จท่านให้เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์โดยห้ามนำออกไปแสดง
ครับ
ให้เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษาปีพ.ศ. 2538 เนี่ย
ครับ
นะครับพระองค์เสด็จที่โรงละครแห่งชาติ ในโครงการพระดำริได้ทำหนังใหญ่ชุดใหม่เสร็จเรียบร้อยก็ทูลเกล้าถวาย ครับพระองค์ท่านและพระองค์ท่านก็พระราชทานให้กับวัดขนอนทั้งหมดหนังใหญ่เรามีทั้งหมด313 ตัว
โอ้โห
แต่ว่าในที่เรามาโชว์ในพิพิธภัณฑ์เนี้ย นะประมาณ 60 ตัว
ครับ
นะที่มาโชว์ในพิพิธภัณฑ์หลังนี้นะครับ แล้วก็เมื่อปีพ.ศ. 2550 ทางวัดขนอนเราได้รับ รางวัลจากองค์การยูเนสโกครับเป็นวันที่ยูเนสโกให้กับชุมชนที่มีการสืบทอด
วัฒนธรรม
1 ใน 6 ชุมชนของโลกให้วัดขนอนนี่เป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษา ของชุมชนโลกนะครับ
นอกจากพิพิธภัณฑ์ที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้ามาชมได้แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยผมเห็นข้างล่างมีกิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมที่เราเกิดขึ้นเราได้รับการสนับสนุนจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
นะให้จัดกิจกรรม DIY มีการแกะสลักหนัง ครับแกะสลักหนังใหญ่มีการเพ้นผ้าบาติก ครับเป็นกิจกรรมที่ทำส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
นี่อาจารย์ครับผมพามาร้านเด็ดร้านดังเลยครับนี่ครับแม่อิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่อิมครับ
ถ้าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยต้องมาร้านแม่อิม
พี่ตุ้ยแนะนำมาเลยบอกว่าปกติเวลามาถ่ายรายการมาถ่ายละครหรือจะลงมาราชบุรีต้องมาร้านนี้เลย เจ๊อิมบ้านโป่งอร่อยที่สุดในบ้านโป่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อเจ๊อิม confirm
อย่ารอช้าสั่งเลยดีกว่า
เครื่องต้มยำเขาถึงมาก
ใช่ใช่ใช่จดร้อนๆกันหน่อย งั้นเราไปนั่งกันครับอาจารย์
ไป
ครับผม
แหม่วันนี้ปลื้มมาก
มีทุกเส้นจะเกาเหลาแบบเราสองคนก็ได้
ก็ได้
จะน้ำหรือจะแห้งสั่งได้เลยบอกเลยว่าอร่อยมากมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นบะหมี่นะฮะทั้งแห้งและน้ำนะฮะบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ
ตุ้ยพูดไปพูดไป
อ้าว ทำไมอย่างนั้นอ่ะถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวผมกับอาจารย์ขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวให้อิ่มหนำสำราญแต่อย่างที่บอกว่ากินข้าวไม่กินหวานไม่ครบถ้วนครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปกินของหวานต่องั้นเดี๋ยวผมกับอาจารย์ขอโซยก่อนนะครับผม อาจารย์พาผมมาที่ไหนเนี่ย
อ้าวก็ตะกี้เพิ่งพูดไปตุ้ยอ่ะบอกว่าพี่ตุ้ยบอกกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
ไม่ที่ถามคือจะไม่ให้ย่อยก่อนเลยเหรอ
เอ้ยย่อยไม่ได้
ต้องต่อเลยใช่ไหม
ขนมกัญญาช้าหมดอดกิน
อ่ะงั้นรีบเลยงั้นผมรีบด้วยมา
แล้วก็ทำแบบสดๆทุกวันสวัสดีครับคุณแม่กัญญาครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของแน่ๆเลยสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขาทำสดๆใหม่ๆแล้วจะช็อปอะไรนี่มาตรงนี้ได้เลยสบายๆ แล้วก็หยิบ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 เสร็จแล้วก็ช็อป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 เสร็จแล้วก็มาคิดตังค์ตรงนี้
มาจ่ายตังค์ตรงนี้ ถามคุณแม่หน่อยดีกว่า
ครับ
ถ้ามาร้านคุณขนมคุณแม่กัญญาต้องทานขนมอะไร
อ๋อ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้ามะม่วง ก็ทานข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ข้าวเหนียวกับมะม่วง
นี่เลยพูดง่ายว่าถ้ามาราชบุรีอยากกินขนมไทยต่างๆนานาชนิดต้องมาร้านคุณแม่กัญญา
ใช่นี่ขนมขี้หนู
รู้สึกทีวีทั่วประเทศไทยของเรามากันหมดแล้วมั้งเนี่ย
มาหมดแล้วครบทุกช่องแล้ว
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ถูกต้อง
นะฮะร้านตั้งอยู่จุดไหนของราชบุรีครับแม่
อยู่หน้าอำเภอบ้านโป่งค่ะ อยู่บ้านโป่ง
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์โทรถามทางหน่อยไหมแม่
083 ครับ 2211599
ถ้าเกิดหาร้านไม่เจอ
โทรเบอร์นี้เลย
อยากที่จะมาถึงโทรมาได้เลย
0832211599พี่ตุ้ยเลือกเลย
วางอยู่ตรงหน้าเราผมขออนุญาตถอดแมสนะอาจารย์นะมาผมขออันนี้แล้วกันขนมตาล
แต่ ขนมตาลเบิกบานใจ
เบิกบานใจนะสักเม็ดแล้วกันนะฮะ
ขนมตาลเบิกบานใจเป็นไงบ้าง
ดีมากอาจารย์
อย่างนั้นผมขอขนมต้ม
ชอบตอนอาจารย์อ้าปากแล้ว ขนมต้มเข้าไปในปากอาจารย์ปั๊บเขาให้แล้วตะล่อมเข้าไปแล้วใช้ปากงม
ฟินมากถนัดมากเรื่องนี้
บอกเลยว่านอกเหนือจากขนมต้มขนมตาลยังมีข้าวเหนียวสังขยานะ
ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีด้านในอันนี้เขาก็เอา
นี่หน้ากุ้ง
หน้ากุ้งอันนี้นะ
หน้ากระฉีด
หน้านี่นะฮะแล้วก็มีขนมชั้นขนมเธอนี่ นะฮะอันนี้เป็นเพียง 4 5 6 เมนูที่เยอะแยะมากมายในร้านมีอีกเยอะมาก น้องกัญญาเด็ด
กัญญาเด็ด
อันซีนมากครับอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากมายครับผมโหทั้งวันนี้ได้มาไหว้แก้เคล็ดด้วยราศีเมษนะฮะที่ศาลหลักเมืองนะฮะรวมถึงได้ทำบุญกันแล้วก็พาผมมาดูศิลปะวัฒนธรรมดีๆแบบนี้อาหารก็อร่อยนะฮะขนมก็โอ้ยน่าซื้อกลับไปฝากแม่
ครับ ใช่ ครับ ถูกต้อง
วันนี้สุดยอดมาก
ก๋วยเตี๋ยวของเราก็เลิศด้วยนะฮะ
มากมาย ถูกต้องครับผมอาจารย์ใช่ครับ
ขอบคุณที่สุดเลยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ครับและนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆในเว็บไซต์ tourismproduct.tourismthailand.org หรือสแกน QR Code บนหน้าจอมือถือได้เลยหรือจะเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook IG หรือ Line ก็ได้ครับผม
เรียกว่าทุกช่องทางออนไลน์เลย
ถูกต้องครับอาจารย์วันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เที่ยวเด็ดดวง